สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะตามสัญญานะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนในคลิป อี พี ศูนย์เก้าทับหนึ่ง เรื่องสระในภาษาไทย โดยเฉพาะเราเรียนเรื่องเสียงสระนะคะ ในภาษาไทยจะมีเสียงสระทั้งหมด สามสิบสอง เสียงนะคะ แบ่งออกเป็น สระเดี่ยว สระประสม และสระเกินนะคะ สระเดี่ยวเราก็แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสระเดี่ยวเสียงสั้น และสระเดี่ยวเสียงยาว สระประสมนะคะ ก็คือสระที่เป็นยังไงคะ มีเสียงสระมาผสมกันออกเสียงอย่างรวดเร็วรวดเร็วกลายเป็นสระผสมกันนะคะ และสระเกินหรือสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ จำได้ใช่ไหมคะ แล้วครูก็สัญญาว่าเราก็จะนำเกมสนุกๆมาเล่นเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ สำหรับเกมของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีบัตรคำนะคะ คุณครูจะมีบัตรคำให้นะคะ แล้วเราลองมาสะกด แล้วเราลองแยกว่าคำที่เราอ่านนั้นเป็นเสียงสระประเภทไหน สระเดี่ยวเสียงสั้น สระเดี่ยวเสียงยาว สระประสม หรือสระเกินนะคะ ลองดูคำแรกของเราเลยนะคะ คำว่าอะไรคะ โต๊ะ ลองสะกดโต๊ะสิคะ ตอโอโต ไม้ตรีโต๊ะ ตอโอโต ไม้ตรีโต๊ะ คำนี้ผสมสระอะไรคะ สระโอ เก่งมากนะคะ สระโอ สั้นหรือยาว โอ สั้นใช่ไหมคะ แต่เป็นสระประเภทไหน เป็นสระเดี่ยวเสียงสั้นใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า โต๊ะ เห็นไหมคะ คำต่อไป ดูสิคะ คำนี้อ่านถูกไหมคะลูก มือถือ มือถือ ผสมสระอะไรคะ สระอือ ใช่ไหมคะ สระอือเป็นสระประเภทไหน สระเดี่ยวเสียง ยาวนะคะ สระอือนะคะ เป็นสระเดี่ยวเสียงยาว คุณครูวางถูกต้องไหมคะ คำต่อไปนะคะ คำอะไรดี นก นก นกเวลาเราสะกด สะกดยังไงคะ นอโอกอนก ใช่ไหมคะ แสดงว่านกผสมด้วยสระโอ ใช่ไหมคะ สระโอเป็นสระประเภทไหนคะ สระเดี่ยวเสียงสั้นค่ะ เก่งมากนะคะ คำต่อไป เอ๊ะ คำอะไรดีเนาะ คำนี้ก็แล้วกัน อ่านออกไหมคะ อัว ไอ้ ขออภัยนะคะ วัว วัว วัวผสมด้วยสระอัวนะคะ เอามาดูก่อน สระอัว เป็นสระประเภทไหนคะ สระประสมค่ะ เสียงยาวหรือเสียงสั้น อัว ยาวนะคะ เป็นสระผสมนะคะ อ่า วางช่องนี้นะคะ เป็นสระผสม สระผสมเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดกี่เสียงคะ หกเสียงนะคะ เอาดูคำต่อไปนะคะ คำว่าอะไรเอ่ย เก้า เก้า ผสมสระเอา สระเอา เป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย มีอะไรเป็นเสียงพยัญชนะท้ายคะ ตัววอ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เก้า เป็นคำที่ผสมด้วยสระเกินนะคะ สระเกิน ถูกต้องไหมคะ คำต่อไปค่ะ หู หู สระอู ใช่ไหมคะ สระอู เป็นสระเดี่ยวเสียงยาวนะคะ อ่ามองเห็นไหมคะ คำต่อไปลูก แกะ แกะ สระอะไรคะ สระแอะ สระแอะเป็นสระเดี่ยว เสียง แอะ เสียงสั้นค่ะ ถูกไหมคะ คำต่อไปลูก พึ่ง พึ่ง สระอึ ใช่ไหมคะ สระอึเป็นสระเดี่ยว เสียง อึ เสียงสั้นค่ะ คำต่อไปนะคะ เตียง เตียง เตียงเป็นสระ ประสมนะคะ สระเอียนะคะ ประสม สระเอีย สั้นหรือยาว ยาวนะคะ เป็นสระประสมเตียงนะคะ คำต่อไป คำว่า โบ โบ สระโอใช่ไหมคะ สระโอเป็นสระเดี่ยวเสียง ยาวนะคะ คำต่อไป รำ รำ สระอะไรคะ สระอำนะคะ สระอำเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายก็คือเสียงมอม้าเป็นเสียงพยัญชนะท้ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น รำเป็นคำที่ผสมสระ เกินนะคะ ต่อไปนะคะ ไหล ไหล ผสมสระ ไอนะคะ ไอเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย เสียงพยัญชนะท้ายของไอคืออะไรคะ ตัวยอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ เป็นสระเกินค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะ หมวก หมวก ลองสะกดหมวกสิคะ หอมออัวกอ หมวก ใช่ไหมคะ สระอัว จำได้ไหมคะ สระอัวเป็นสระประเภทไหนคะ เสียงสระเป็นสระประสมค่ะ อ่า นะคะ เป็นสระประสมนะคะ คำต่อไป ตา ตา สระอาใช่ไหมคะ สระอาเป็นสระประเภทไหนคะ สระเดี่ยวเสียง ยาวค่ะ นะคะ อ่า อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ อ่า ดูคำนี้ค่ะ ใต้ ใต้ สระไอไม้ม้วนนะคะ รูปสระมันคือไม้ม้วน เสียงก็คือเสียงไอ เป็นสระเกินที่มีเสียงพยัญชนะท้าย ก็คือตัวอะไรเป็นเสียงพยัญชนะท้ายคะ ตัวยอ เก่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นใต้เป็นสระเกินนะคะ ต่อไปนะคะ เจาะ เจาะ สระออกใช่ไหมคะ สระออกเป็นสระเดี่ยวเสียง สั้นนะคะ อ่าอีกนิดนึงนะคะ สี สี สีเป็นสระเดี่ยวเสียง ยาวนะคะ อ่ายังมีคำอยู่อีกมีคำอยู่อีกนะคะอ่าเดี๋ยวลองดูซิจะเป็นคำไหน เท้า เท้า สระเอาใช่ไหมคะสระเอาเป็นสระ ประเป็นสระเกินนะคะเป็นสระเกินเพราะมีเสียงพยัญชนะท้ายใช่ไหมคะ เอาเสียงอะไรเป็นพยัญชนะท้ายคะเสียงวอใช่ไหมคะเป็นสระเกินค่ะ อ่า ก็นี่คือตัวอย่างนะคะนักเรียนก็สามารถแยกคำตามเสียงของ สระในภาษาไทยได้นะคะเดี๋ยวหากมาโรงเรียนนะคะยังมีบัตรคำอีกเยอะแยะเลยเราจะมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะกลับไปทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ